อันนี้ใส่ไม่ได้เลยสั้น
มันเหมือนตัวนั้นแต่ว่า
เหมือนกันเนาะ
ใช่แต่ว่า มันคนละไซส์
อ๋อของพี่นิกับของหนูใช่ไหม
ใช่ น่าจะไซส์หนูมาก่อน
อืมอ่ะมาไม่ใส่ก็เอากองมาเลยเดี๋ยวไปให้ แบ่งเพื่อนๆน้องๆใส่
ใส่ได้ไหมไม่ได้เลย เอออีกแล้ว
อืม
น่ารัก
เนอะอันนี้มันมีกระโปรงคู่ด้วยปะ
ใช่ค่ะแต่กระโปรงยังใส่ได้อยู่
อ๋อโอเคอันไหนใส่ได้ก็เก็บไว้ค่ะ
อันนี้ใส่ได้อันนี้ อันนี้ อันนี้
โอ้อันนี้อันนี้ไม่น่าจะได้แล้วมั้งหนู
ไม่ได้
อันนี้มันมีกระโปรงคู่ด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิด
ใช่ยังใส่ได้แล้วมันก็เล็กมากเลย
กระโปรงมันสีชมพูยังอยู่ปะ
อยู่
แล้วใส่อยู่ปะกระโปรง
ใส่
อ๋อ
อันนี้ของใครไม่รู้ แต่ว่าจำได้ว่าเก่ามากแล้วก็ไม่น่าจะใส่ได้
ใส่ได้อยู่แหละแต่ว่าจะใส่อีกไหมเป็นคลุม
เต๋อแล้ว
ไว้ใส่ อ่ะงั้นก็เอามา
อืม
นี่ก็จะเป็นแขนยาวนะคะ อันนี้คือตู้หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกระเป๋าแล้วเราก็จะไปตู้นู้นนะคะ
ไหมพรม
เอออันนี้น่ารัก
เอช แอนด์ เอ็มด้วยตัวนี้
ของอะไร เอช แอนด์ เอ็ม ไม่เอาแล้วเหรอ
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้แล้วโอเคมาวาง
ที่คนนี้ก็ไม่เอา
เสื้อหนาวเยอะมาก โอ้อันนี้น่ารักหนูอันนี้นานมากอันนี้ใส่ไป ใส่ไปญี่ปุ่นปะหรือเกาหลี
ใช่ญี่ปุ่น
อ๋ออันนี้มันแอบขาดนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไปเย็บได้นะนุ่มมากอันนี้
น่ารักมากๆเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้
อืมนี่
เออ
โอเค
น่าจะพร้อมกัน
มา
เอช แอนด์ เอ็ม
โอเคมา
ไม่สนใจเลย
อันไหนไม่ใส่ก็ไปแบ่งเขา
ไม่ใช่ของหนูด้วย
อันนั้นน่ารักสีแดงอะสีแดงเอาไว้ติดไว้ใส่คริสต์มาส
เอ้ยน่ารักอันนี้
อันนั้นน่ารักอืม
ไม่ใส่
อันนี้ก็น่ารักนะเออเอาไว้ใส่
เตอหรือเปล่าเตอมันเตอมากเลยนะอยู่นี่นะ
ไม่เตอ ไม่เป็นไรก็ใส่ไปแขนสามส่วนอันนี้น่ารักดีออก
ใส่
ใส่กับกระโปรงสั้นน่ารักดีอันนี้ไว้ก่อน
อันนี้ใส่
อันนี้น่ารักนะไม่ใส่แล้วหรอน่ารักดีเหมือนเด็กเกาหลีเลย
มันใส่แล้วมันบีบเฉย
อ่าโอเคก็
อาจจะใหญ่ไป
อ่าโอเคมา
ซาร่า
อืม
สามปีหรอ นี้ นี้ นี้
อันนั้นเสื้อซับโอเคกางเกงไม่มีแล้วใช่ไหมข้างล่างแล้วตู้นู้นอ่ะดูกระเป๋ามั่ง กระเป๋าอันไหนไม่ไม่เอาแล้ว แบ่งให้คนอื่นใช้ แฮปปี้มีความสุขทั้งผู้ให้ผู้รับ
ใบนี้ไม่ได้ใช้
โอ้อันนี้น่ารักอยู่เอาไว้ก่อน <laughs> เผื่อแม่ใช้ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวพวกเนี้ย
เอาไหมไม่ใช้เอาไหมกระเป๋าเดินล่า
เอากระเป๋าเลือดล่า
ไม่ใช้เลย
เขาจะเอาไปทำไมล่ะครับกระเป๋าเลือดล่า
หนูก็ไม่รู้ ไม่เคยใช้เลย ใบนี้ถึงใช้
พี่โนไอไอหมีอันนี้เขาเรียกว่าหมีอะไรนะ
แค่เบอร์
หมีแคร์แบร์
แต่ว่าตุ๊กตาหนูมี
อืมแบ่งตุ๊กตาให้เพื่อนเพื่อนหน่อยไหม
หนูแต่ว่า
Care Bear เพื่อนสักตัวได้ไหม
อันนี้โยซื้อให้
อ๋อเพื่อนซื้อให้ตัวเล็กตัวเล็กอยู่ไหนหมดอ๋อตัวเล็กของพี่นี่เออเอา Care Bear มาให้เพื่อนสักตัวหนึ่ง
น่ารักมากตัวนี้มันเป็นเพชรอะ
อืม ว้า อ่ะเดี๋ยวค่อยดูกันนะว่าจะให้ตัวไหนอ่ะเลือกเลือกกระเป๋าก่อน
อุ้ยอันนี้ <laughs> ลาบูบู อันนี้ไม่ค่อยใช้ เปื่อน
อ่ะมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวซักได้
อืม
น่ารักดีอันนี้ปึ๊บ อืม
อันนี้ใหญ่ไป
เอออันนี้น่ารักเออนี่มา เออน่ารักดีอันนี้สะพายไปโรงเรียน
หนูรอมานานแล้วหนูใส่อะไร รักไม่มีแล้วอะ
มีอันไหนอีก ซอกมุมหลืบ
นี่ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ทำมั้ง
พี่นันนีทำเหรออันเก็บไว้ฝีมือ งานฝีมือ
ไม่มันไม่ได้ถักมันเป็นถักมาอันนี้ก็เอามาเย็บ
อ๋อ
น่ารักมากเลย
เออเนี่ยหนูก็ใช้ได้อันเนี้ย
อันก็มีใบนี้
ไม่เอาหรอ
ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แล้วอุ่นน่ารักออกดูสิ
แต่ตัวเนี้ยสายมันหายไปแล้วอ่ะ มันน่ารักมากสายมันหายไปแล้วอ่ะ
ใส่โซ่เหรอ
ใช่
เดี๋ยวแม่หาให้หนูจะใช้ไหมล่ะ
หนูไม่ได้ใช้อะไรแล้ว มันใส่ของไม่ได้หนูแบกบ้านไปเรียน
อ๋องั้นก็ไว้ก่อนเดี๋ยวไปหาสายก่อน
อันนี้คืออะไร ใบนี้ฉัน
อันนั้นของพี่นี้ป่ะ
ของหนูเอง
ของพี่นี้เดี๋ยวแบ่งออกมาเลยเดี๋ยวไปให้เขา
ไม่ของหนูเองของเขาอีกสีนึง
อ๋อเหรอ เออนี่น่ารักดีเอาไว้ใช้ใส่แบบ
อยู่ที่เออ
โทรศัพท์มือทงมือถือ
ไปยังไง
อืม
โอ้โห
หน้าของหนูพี่นี้สีฟ้า
ของหนูเอง
ในกระเป๋ามีกระเป๋าอีก
ในกระเป๋ามีกระเป๋า
ในกระเป๋ามีกระเป๋า
มี
ไมโครโฟนถึงจะไปร้องเพลงที่ไหน
ไม่รู้แล้วก็มีของเล่น
อืม
ขนม
เออ
อะไรไม่รู้เยอะ
โอ้ย แม่จะหลับแล้วตอนนี้
น่ารักอ่ะ
เอออันนี้สะพายน่ารักดี ไว้ไปสะพายไปต่างประเทศไง
อันนี้เขาไม่ใช้แล้วเขาก็ให้หนูมา
อืม
แล้วหนูก็ไม่ได้ใช้ ยังไม่เคยใช้เลย
อืมแล้วเขาไม่ใช้แล้วเหรอ
เขาไม่ใช้ เขาทิ้งกระเป๋าล้างไว้ห้องหนูเลย อันนี้กระเป๋าเป้เขา
เขาไม่เอาแล้วแหละกระเป๋านักเรียนนะดิ
แต่อันนี้มันขาดข้างในเลยนะข้างในมันขาด
ไหนอันนี้เหรอใบไหน
ไม่อันนั้นไม่ขาดแต่ของหนูขาด
อ๋อ ไหนขาดตรงไหน
ข้างใน
เย็บได้ไหม
น่าจะเย็บได้มันขาดแค่นี้
อ๋อเอามา อ๋อแค่ข้างในไม่เป็นไรหรอก
มีเข็มกลัดติดไปด้วย
อืมเดี๋ยวไปเย็บได้ยัง ยังสวยอยู่เลยใช่ไหม ใช่